เขาว่าอาจารย์เป็นเทวทัตทำไมมันเป็นพระพุทธเจ้าเหรอมันถึงรู้ได้ว่ากูเป็นพระเทวทัต อีพวกที่ด่ากูว่าเป็นพระเทวทัตเนี่ยแสดงว่าอีพวกเนี่ยไม่ได้ศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะ มึงจำกูไว้นะใครด่ากูเป็นเทวทัตแสดงว่าอีพวกนี้ไม่ได้ศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพระเทวทัตปัจจุบันอยู่ไหนอยู่ในนรกแล้วติดนรกตลอดกาลเพราะทำอนันตริยกรรมทำพระพุทธเจ้า ถึงสองกรณีทำสงฆ์ให้แตกกันกับทำพระพุทธเจ้าห่อเลือดปัจจุบันยังอยู่ในนรก ถ้ามันบอกว่ากูเป็นเทวทัตแสดงว่ามันไม่เคยศึกษาหลักคำสอนมันโง่และอวดฉลาด ถ้าด่ากูว่ากูเป็นเทวทัตกลับมาเกิดอีพวกนี้ก็โง่ ไม่ฉลาดเพราะพระเทวทัตต้องติดอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกัปตลอดกัป นี่มันผ่านมาสองพันร้อยกว่าปีมึงว่ามันพ้นกัปแล้วเหรอนี่พวกโง่อีกเหมือนกันโง่อีกประเภทหนึ่งด่ากูเป็นเทวทัตอยากจะด่าแต่ด่าไม่เป็น อยากจะด่าแต่ด่าแบบโง่โง่ แหมด่ากูเป็นเทวทัตโง่และอวดฉลาดไม่ได้ศึกษาอะไรเลย แล้วอย่าลืมนะว่าพระเทวทัตในอนาคตเราจะพ้นจากวิบากกรรมทุกอย่างแล้วเขาจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะ อย่าลืมนะ พระปัจเจกนะมึง จะพูดอะไรคิดนิดนึง